อ่าแล้วแล้วแล้วลุงรู้ไหมลุงถามผมว่าปั๊มที่ไหน แล้วลุงรู้ไหมว่าใครเป็นคนถือไปปั๊มนะครับ ลุงรู้ไหมว่าใครเป็นคนถือเหรียญไปปั๊มนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ คือต้องบอกว่าสมัยนั้นนะหลวงพ่อเจ้าวาดเนี่ยนะครับนะนะครับ มีเจตนารมณ์ในการจะสร้างพระเหรียญนะครับ ก็เลยไปเรียกไอ้จุกไอ้เปียมานะผมนะครับเรียกไอ้จุกเปียไอ้จุกไอ้เปียมานี่หน่อยอ่าไอ้จุกไอ้เปียก็มามาหาหลวงพ่อเจ้าวาดนะหลวงพ่อเจ้าวาดก็บอกว่าเนี่ยเอ้ยอยากจะทำเหรียญรุ่นแรกนะ เพื่อเอามาบูรณะวัดก็สั่งไอ้จุกไอ้เปียไปนะผมไอ้จุกไอ้เปียก็รับเรื่องจากหลวงพ่อไปนะครับ แล้วก็ไปที่โรงเหล็กนะผมโรงเหล็กเนี่ยเจ้าของโรงเหล็กชื่อไอ้ดำกับไอ้แดงนะผมไอ้จุกไอ้เปียก็ไปบอกเจ้าของโรงเหล็กว่าเฮ้ยไอ้ดำไอ้แดงหลวงพ่อให้มาปั๊มเหรียญว่ะนะครับเหรียญหลวงพ่ออ่าเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นนะนะครับผมอ่าถ้าถามว่าปั๊มที่ไหน ปั๊มจากโรงเหล็กนะผมใครเป็นคนถือไปปั๊มนะครับ ก็ไอ้จุกไอ้เปียถือมาจากวัดนะครับ แล้วก็เอามาให้ไอ้แดงไอ้ดำนะครับที่เป็นเจ้าของโรงเหล็กนะผม แล้วก็ปั๊มปั๊มมานะครับผมประมาณนั้นนะครับ ใช่แล้วประมาณนั้น อืมนั่นแหละนะครับ